ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ไชน่าทาวน์ครับแห่งเมืองโยโกฮาม่า นะครับอยู่จังหวัดคานากาวะครับเดินทางจากโตเกียวมาประมาณสามสิบ นาทีนะครับโดยรถไฟปกติธรรมดามาลงที่สถานีรถไฟ โยโกฮาม่าชูกาไกนะครับ นะ ไชน่าทาวน์นั้นมีเกือบเกือบทุกประเทศแล้วครับในเมืองไทยก็เรียกว่าเยาวราชนะครับที่โยโกฮาม่าเนี่ยก็มีชาวต่างชาติมาอยู่เยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวจีนก็มากันมากมายนะครับเขามากันเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับแล้วก็ตอนนั้นก็มีคนต่างชาติมาอยู่ในโยโกฮาม่านี่ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ เหมือนกับว่าชาวต่างชาติมาอยู่นะนะประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับของประชากรชาวเมืองก็ว่าได้ในสมัยนั้นนะครับเอาละครับวันนี้ผมก็ดูแลแดดร่มลมตกบรรยากาศค่อนข้างจะดีมากๆนะครับผมอยากจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยนะครับไปเดินดูบรรยากาศของไชน่าทาวน์ว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับ นะ จริงๆแล้วพี่น้องประชาชนชาวจีนเนี่ยก็อยู่ที่ไหนก็ สามารถที่จะทำธุรกิจ นะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันได้เป็นอย่างดีเนื่องจากประชากรในประเทศค่อนข้างจะเยอะ นะเวลาไปอยู่ที่ไหนก็รวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยนะครับน่าจะเป็นที่เดียวหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าใครเห็นว่ามีที่อื่นก็ช่วยบอกด้วยแล้วกันนะครับนะฮะตอนนี้เท่าที่ผมดูเนี่ยนะฮะ ก็ที่โยโกฮาม่า นะเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวนอกจากจะมีบรรยากาศที่ติดอยู่กับ ริมทะเลชายทะเล นะฮะพานักเรียนมาดูชายทะเลมามีเรือรบด้วยมีเรือรบมีท่าเรือในการเดินทางไปทั่วโลกเป็นเรือโรงแรมขนาดใหญ่ก็มี นะและที่สำคัญที่ท่าเรือก็มีโรงงานคันดั้มนะครับซึ่งเป็นอนิเมะของญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยนะครับเป็นการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวกันและก็ที่นี่ก็มาปล่อยทานอาหารเที่ยงที่ไชน่าทาวน์ผมคิดว่าน่าจะมีอาหารหลากหลายนะครับโดยเฉพาะอาหารจีนใน ประเทศญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างท่านดูสิครับดูผู้คนเนี่ยฮะตรงนี้นะครับดูผู้คนค่อนข้างที่จะมาก นะ <laughs> เยอะแน่นอนว่ามีทั้งชาวจีนมีทั้งชาวญี่ปุ่นมีทั้งชาวไทยวันนี้มากันก็หลายคนเหมือนกัน นะลองเข้าไปดูว่ามีการขายอะไรกันบ้างในอาหารจีนนะครับ เอาละครับเดินมาถึง แหล่งสำคัญนะครับของโยโกฮาม่าแห่งไชน่าทาวน์ตรงนี้ครับตอนนี้คือเรียกว่าโยโกฮาม่า มาร์เก็ตนะครับเป็นโยโกฮาม่าศูนย์การค้าที่มีความหลากหลายทางด้านสินค้านะฮะ ลองเข้าไปดูสิครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม โอ้โหมันของมันมากมายเหลือเกินนะครับ จะเลือกกันถูกไหมเนี่ยครับ นะฮะไอ้นี่ของน่าจะเป็นของฝาก น่าจะเป็นของฝากน่าจะเป็นของที่ เอาไป ฝากผู้คนในเมืองไทยได้นะครับ เยอะแยะมากมายก่ายกองเหลือเกินครับการจับจ่ายใช้สอยอ่าลองไปดูชั้นสองสิครับว่ามีอะไรบ้าง นะชั้นหนึ่งคนเยอะครับชั้นสองลองไปดูสิครับ โอ้โหนี่เป็นการวาด วาด อ่าอะไรล่ะครับปลาเปลืองต่างนี่นะครับ อ่ะ ลองขึ้นมาดูสิครับว่าชั้นสองเขามีอะไรบ้าง นะเพราะฉะนั้นแหล่งท่องเที่ยวในประเทศญี่ปุ่นยังมีอยู่อีกมากมายเหลือเกินครับ นะทั้งหมดสี่สิบเจ็ดจังหวัด นะครับเมืองไทยมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดญี่ปุ่นมีสี่สิบเจ็ดจังหวัดผู้คนอาศัยอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านคนนะครับ แล้วก็ตามที่ต่างๆก็มีแหล่งท่องเที่ยวอยู่อย่างมากมายนะทั้งสามารถอาบอองทรงอองเซ็นต่างๆเนี่ยได้ครับเอ้า ชั้นสองนี่นะครับก็เป็น โอยาซึ โยโกฮาม่าอ่ะมาดูทีว่าเป็นอะไรบ้าง โอ้สินค้าสำหรับเด็กหรือเปล่าเนี่ยนะครับ มีมากมาย เหลือเกิน ของฝาก เยอะครับ นี่ ช็อกโกแลต นะสำหรับเด็กนะฮะ